คุณครูก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอได้เป็นครูสอนพิเศษแต่เด็กที่เธอสอนนะการเรียนกลับแย่ลงขึ้นเรื่อยๆเธอจะมีวิธีไหนที่ทำให้เด็กคนนั้นกลับมาเรียนเก่งเหมือนเดิมก็อย่าลืมติดตามการสปอยหนัง AV เรื่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับสายหื่นที่ชอบเล่นเกมผมมีเว็บมาแนะนำนะนั่นคือเว็บชิบะสโตร์ ID เทพราคาถูกมีบัตร Garena มากมายพร้อมกับฟังก์ชันสุ่มอีกเพียบสำหรับใครที่สนใจและใครที่มองหาเว็บในแนวนี้นะผมขอแนะนำเว็บชิบะสโตร์เลยครับสวัสดีครับอยู่กับผมบังลีแล้ววันนี้เราจะมาสปอยหนัง AV กันอีกแล้วนะครับผมก่อนรับชมสปอยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับเปิดเรื่องมาเราจะเจอคุณครูคนหนึ่งซึ่งเธอมีชื่อว่ายูนะและตอนนี้ยูนะมันก็ได้เดินเข้าไปบ้านหลังนึงซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของพ่อของทาเคชิพ่อของทาเคชิเนี่ยให้ยูนะเป็นครูมาสอนพิเศษให้นะเพราะเนื่องจากตอนนี้ทาเคชิเกรดตกลงมาเยอะมากๆเลยพ่อของทาเคชิเนี่ยก็อยากรู้นะครับผมว่าสาเหตุที่ลูกชายเกรดตกเกิดจากอะไรและตอนนี้ยูนะกับทาเคชิเนี่ยก็ได้พบหน้ากันซึ่งยูนะก็ได้แนะนำตัวให้ทาเคชิรู้จักนะและหลังจากนั้นหนังมันก็จะได้ตัดไปในช่วงเวลาหนึ่งนะซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ได้อยู่ในห้องเดียวกันและยูนะกับทาเคชิก็นั่งพูดคุยกันยูนะเนี่ยได้บอกกับทาเคชิว่าถ้าทาเคชิเรียนได้เกรดดีขึ้นนะยูนะจะได้ไม่ต้องมาที่นี่อีกซึ่งตัวทาเคชิก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันส่วนตัวยูนะก็รู้สึกเช่นกันครับผมมันคงไม่มีใครที่อยากสอนเด็กนักเรียนคนไหนหรือว่าติวให้เด็กนักเรียนคนไหนและเด็กนักเรียนคนนั้นมันโง่อยู่เหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหมครับยูนะก็ได้ถามถึงสาเหตุว่าทำไมเกรดของทาเคชิเนี่ยได้ drop ลงทาเคชิก็ได้พูดตามตรงเลยนะครับว่าตอนนี้ทาเคชิมีแฟนอยู่คือเอาง่ายๆว่าพี่แกติดกีนะครับผมคือไม่มุ่งการเรียนเลยมุ่งแต่กีอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยซึ่งทาเคชิมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามันคุยกับแฟนมันควรวางตัวยังไงมันก็ได้ปรึกษายูนะนะยูนะจะให้ข้อตกลงว่าโอเคยูนะจะรับการปรึกษาได้แต่ว่าทาเคชิต้องตั้งใจเรียนทาเคชิก็ได้ตอบตกลงมานะยอมรับเงื่อนไขของยูนะแต่ยูนะบอกนะครับผมว่าเธอจะไม่ได้สอนแค่วิธีการปรึกษาเธอจะสอนวิธีการจูบผู้หญิงยังไงให้ผู้หญิงติดใจผู้ชายอีกพร้อมกับอีกมากมายถ้าทาเคชิตั้งใจเรียนเนี่ยเตรียมรับมือไว้ได้เลยไอ้ทาเคชิได้ยินแบบนั้นโอ้โหตาลุกวาวสิครับผมหลังจากนั้นยูนะกับทาเคชิเนี่ยก็ได้นั่งคุยกันไปสักพักนะซึ่งตอนนี้มันก็ได้เวลาที่ยูนะเนี่ยต้องกลับบ้านแล้วก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยยูนะก็ได้สอนทาเคชิเป็นหนึ่ง step นะนั่นก็คือวิธีการจับมือผู้หญิงยูนะเนี่ยมันก็ได้สอนวิธีการจับมือให้ทาเคชิให้จับแบบถูกต้องจับยังไงให้มันดูอบอุ่นและหลังจากนั้นเธอก็ได้ให้ของแถมมาทาเคชินั่นก็คือรอยจูบอันนุ่มๆของเธอแต่ว่ามันไม่ใช่แค่จูบธรรมดานะครับผมเพราะเนื่องจากตอนนี้เธอได้แลกลิ้นกับทาเคชิเลยเหมือนตอนนี้ยูนะก็ได้อ่อยทาเคชิไปเล็กน้อยนะและหนังก็จะตัดมาในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งตอนนี้ยูนะกับทาเคชิเนี่ยก็ได้ติวด้วยกันตลอดแต่ตอนลาติวเสร็จของแต่ละวันเนี่ยยูนะเนี่ยก็ได้ทำการ MK ให้กับทาเคชิและก็ทำการชอวอให้กับทาเคชินะครับเป็นแบบนี้ 3-4 วันเลย ซึ่งมันก็เป็นผลประโยชน์ของทาเคชินะ ที่มันจะได้แบบนี้หลังจากที่มันติวเสร็จ แล้วมาถึงวันหนึ่งวันนี้จะเป็นวันก่อนสอบยูนะเนี่ยมันก็ได้มาหาทาเคชิเหมือนเดิมนะ แต่วันนี้ยูนะไม่ได้ MK กับชวให้กับทาเคชินะ เธอมาจัดหนักให้กับทาเคชิเลย เธอเนี่ยได้ล่อเอาหุ่นของเธอเนี่ยควบม้าทาเคชิแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยครับไอ้ทาเคชิมันก็ทำหน้าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับครูซึ่งฉากเนี้ยยูนะเนี่ยได้ขาวสวยอมชมพูมากๆเลยครับผมเห็นแล้วมันอิจฉาทาเคชิเลยกูตอนเรียนเนี่ยทำไมไม่เจอคุณครูแบบนี้บ้างวะอ๋อไม่ได้ลืมไปมันเป็นแค่การแสดงนะครับทุกคนหลังจากที่ไอ้ทาเคชิมันได้ไปสอบเนี่ยคะแนนของมันเนี่ยก็ได้ลดน้อยเหมือนเดิมนะไม่ได้เพิ่มมากกว่าเก่าเลย ซึ่งตอนเนี้ยพ่อของทาชิก็ได้เรียกยูนะมา เขาก็ได้ถามว่าทำไมลูกของเขาก็เรียนพิเศษนะ แต่ทำไมเกรดเฉลี่ยเนี่ยยังได้น้อยเหมือนเดิม ยูนะเนี่ยบอกกับพ่อของทาชินะ ว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมีสอบแก้ตัวอยู่อีกหนึ่งรอบ ถ้าทาเคชิได้เกรดไม่ดีรอบเนี้ยไอ้ทาเคชิมันต้องเรียนซ้ำชั้นเลย หลังจากที่ยูนะได้คุยกับพ่อของทาชิเนี่ยเธอได้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะครับผม คืองงเหมือนกันว่าทำไมทาชิเนี่ยมันได้เกรดน้อย เธอก็ได้บุกไปในห้องของทาชินะ และหลังจากนั้นเธอก็ได้จับตัวทาชิเอาไว้คือมัดเชือกไว้เลยครับผมเอามือไขว้หลังเลย และหลังจากนั้นนะเธอก็ได้โทรศัพท์ของทาเคชินะมาสแกนหน้า แล้วก็บล็อกทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับแฟนของทาเคชิไปเลย เธอก็ได้บอกทาเคชิไปนะครับผมว่าถ้าเกรดของทาเคชิเนี่ยถ้ามันไม่ดีขึ้นนะก็ไม่ได้ไปคุยกับแฟน แล้ววันนี้ก็คือการลงโทษของทาเคชินะ เพราะเนื่องจากทาเคชิเนี่ยก่อนที่จะไปสอบเนี่ยได้เก็บน้ำนะไม่ยอมปล่อยออกตามที่คำแนะนำของครูบอกจึงทำให้สมาธิของทาเคชิไม่มีอยู่ คุณครูเลยบอกว่าได้รอบนี้คุณครูจะจัดชุดใหญ่ให้ทาเคชิหมดน้ำหมดตัวเลยล่อพี่แกเนี่ยเพลียจะจัดเลยครับผม และหลังจากนั้นหนังก็จะตัดมาในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งตอนนี้ทาเคชิเนี่ยก็ได้ไปสอบแล้วนะ ซึ่งผลที่ออกมาทาเคชิก็ได้เกรดดีขึ้นนะ แต่ทาเคชิเนี่ยมันก็ได้ยังชวนคุณครูมาที่บ้านนะเพราะเนื่องจากตอนนี้มันก็ได้รักคุณครูมากๆแล้วนะครับผมก็แน่นอนล่ะครับมันชวนคุณครูมาทำอะไรผมคงไม่ต้องบอกหรอกใช่ไหมครับเพื่อนๆและหนังก็ตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับโอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการสปอยหนัง AV เรื่องนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับผมกับทาเคชิที่มีติวเตอร์แบบนี้ ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างอิจฉาทาเคชิเลยนะครับผมโอ้โหได้ติวเตอร์ดีขนาดนี้นี่เป็นผมนี่ผมไม่ต้องมีแฟนหรอกนะครับเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้วิดีโอแนวไหนเนี่ยสามารถมาเม้นบอกผมได้เลยนะครับผมถ้าผมเห็นแล้วน่าสนใจเนี่ยผมก็จะหยิบมาทำเลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่รับชมจนจบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ